บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาดูต้นมะละกอ ต้นมะละกอที่บ้านสวน ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ปลูกไม่ได้ดูแลค่ะ พามาดูว่าต้นที่ปลูกไม่ได้ดั่งใจ ต้นที่นกปลูกให้เนี่ยโอ้โหแข็งแรงสุดยอด เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นที่ปลูกเอง นี่เลย อันนี้ป้าส้มปลูกแบบหยอดเมล็ดเนาะ สับดินสับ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 หน้าดินให้ละเอียดแล้วก็เอาเมล็ดหยอดเลย ไม่ได้ดูแลด้วย ไม่ได้รดน้ำด้วย ได้ประมาณนี้ ส่วนต้นนั้นคือนกปลูกให้ค่ะ นกปลูกให้แข็งแรง สวยด้วยดูสิคะ ดกดีค่ะ ดูจากลักษณะลูกแล้วน่าจะเป็นเรดเลดี้เนาะ เรดเลดี้ ลูกค่อนข้างกลม อ้วนกลมทรงกระบอกนิดหน่อยแต่ก็อ้วนกลมค่ะ น่าจะเป็นเรดเลดี้แหละ เพราะว่าไม่กี่พันธุ์ที่ป้าส้มมีอยู่ในสวนเนี้ย ต้นเล็กๆที่ออกมา อ่า ต้นเล็กๆที่เกิดมาทีหลังเนี่ยค่ะ เขาแย่งอาหารไม่พอ เขาก็จะโตไม่เต็มที่ แล้วก็เป็นดอกตัวเมียเนี่ยค่ะ ดูสิ ดอกตัวเมียเขาจะอ้วนๆกลมๆอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นดอกกระเทยเขาก็จะเป็นทรงกระบอก ทีนี้ป้าส้มก็จะมาเก็บค่ะ นกปลูกให้กินเนาะ เราก็ต้องเก็บ นี่ รุ่นแรกๆก็จะเตี้ยหน่อยเก็บได้ค่ะ เนี่ยรุ่นแรกก็คือประมาณเนี้ย เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่ง อ้าว อันนี้ไม่ถึงเมตรค่ะ นี่คือประมาณเจ็ดสิบเซนเหนือพื้นก็ได้เก็บลูกแล้ว แล้วเขาก็ทยอยทยอยสูงขึ้นไป ตามลักษณะของมะละกอเนาะ ออกดอกอยู่ข้างล่าง แล้วก็พอเราเก็บก็ไต่ขึ้นไปขึ้นไปก็ออกดอก มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนั้นแหละ สุดท้ายเราก็ต้องใช้ไม้สอย พูดถึงไม้สอย ป้าส้มจะเล่าความโกะให้ฟัง แรกๆไม่มีไม้สอยเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ก็เอาไม้ไผ่กระแทก แล้วต้นมันก็ลูกมันก็ร่วง ร่วงลงพื้นปรากฏว่าช้ำกินไม่ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นถึงได้ไปหาซื้อไม้สอย ซื้อไม้สอยก็ซื้ออันแรกก็ไม่ค่อยดีหักง่าย อันที่สองพอใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะเอาให้ดูว่าอันที่พอใช้ได้เป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บมะละกอ มีทั้งหมดหนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูกนี่สุกแล้วค่ะ คือถ้ามีแต้มอย่างเงี้ยค่ะ แปลว่าอีกวันสองวันเขาก็สุก มะละกอถ้าจะกินสุกคือต้องให้เกิดแต้มอย่างนี้นะคะ ถ้าถ้าแต้มเยอะอย่างนี้ก็สุกมาก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็คือถ้าเห็นเหลืองๆอย่างนี้เก็บได้เลย ขอตัวเก็บก่อนนะคะ ไม่มีมือถือไม้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่
นี่เลยค่ะไม้สอยมะละกอที่ป้าส้มซื้อมา ทำด้วยพลาสติก ลักษณะเป็นเหมือนไม้ไผ่สานนั่นแหละเนาะ อันนี้ใช้ดีค่ะ แข็งแรง แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่า มะละกอเขาอยู่เตี้ยๆป้าส้มเด็ดได้มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกหนึ่งก็น่าจะสัก สองกิโล สามกิโล หนักเชียวค่ะ ลูกนี้สุกที่สุด มีสีเหลืองมากกว่าลูกอื่นๆสวยงาม เดี๋ยวถึงตอนผ่าป้าส้มจะเอาเนื้อเขามาให้ดูอีกทีเนาะ เรดเลดี้นี่ขึ้นชื่อเป็นมะละกอกินสุกที่เนื้อสวย เนื้อแน่นไม่เละ สีสวยสีเข้มค่ะ สองลูกนี้เด็ดมาพร้อมกัน เพราะว่าเขาอยู่ขั้วเดียวกันเลยค่ะ เขาเกิดมาเขาก็อยู่ขั้วเดียวกัน แล้วก็แยกออกเป็นสองขั้ว มีสองลูก เล็งๆสองสองนี่คือจะเอาลูกที่กำลังพอเหมาะไปทำส้มตำค่ะ เอาไปฝากน้าเจนข้างบ้านได้มาแล้วหนึ่ง ลูกนี้น่าจะเนื้อเหลืองๆหน่อย อ้าว ร่วงซะแล้ว แต่ไม่มีปัญหาค่ะ ลูกนั้นยัง ยังเล็ก ยังแข็งอยู่ ร่วงลงกอหญ้า ได้มาสองลูกค่ะ เอาไปทำส้มตำได้ อ้าว สามลูกนี่
ดูสิ ลูกเล็กๆนั่นคือไม่ได้ตั้งใจเก็บ ลูกใหญ่หน่อยเซตนี้จะเอาไปฝากเขาให้ทำส้มตำค่ะ ก็เลยเก็บเขียวหน่อย น้าเจนข้างบ้านชอบกินส้มตำ บอกว่าส้มตำสวนลุงขวัญอร่อยมาก เราก็จะเก็บไปฝาก น้าเจนเนาะ พอแค่นี้แหละ อันนี้เอาไว้เก็บรอบหน้าค่ะ อีกสักประมาณ เดือนหนึ่ง น่าจะได้เก็บ ไม้ที่เอามาก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่า มะละกอยัง ยังไม่สูงค่ะ รอบถัดๆไปก็คงได้ใช้ บ๊ายบายนะคะ